ไป
สำนักงานสลากเก็บไว้พิจารณา
จะมีให้เราเกือบทุกคนที่ขายจริง คนที่เล่น พลิกแพลงเขาจะไม่ให้เลย แล้วเขาจะลงไปในพื้นที่ทุกจังหวัด ที่มีที่มีรายชื่อแล้ว
วันนี้ทุกคนเดือดร้อนหมดเลย ซื้อเจ็ดสิบแปดบาท
ตอนนี้ผมงวดที่สองแล้วนะผมผมมาจากนครแล้วไม่ได้
คุณคะแล้วถามอะไรหน่อยคุณคุยกับเขาแล้วถามเขาด้วยว่าไอ้ call center เขาเคยรับเรื่องอะไรไปบ้างแล้วเคยโทรไป
ไม่
ไม่ใครรับเรื่องเดี๋ยวฟังเราให้จบเราถามแล้วโทรไปถามว่าคุณ
มัน
อ่าบอบอบอ
แล้วก็ call center บอกว่ามันเรื่องของคุณไม่เกี่ยวกับเราเขาพูดกับเราแบบนี้และ call center เนี่ยมันจะรับเรื่องเราหรือเปล่านั่นแหละคือปัญหา
มันมีมาตรการที่สองวัน
เออเราอยากรู้อ่ะ
สิบห้ากันยายนนี้รู้เรื่องหมดเลย
ไอ้กันไอ้กันยาเนี่ย
ฟังฟังฟัง
เอาเงียบก่อนค่ะฟังให้จบก่อน
ใช่ใช่ฟังให้ให้ตัวแทนพูดอย่างเดียวก็พอแล้ว
ฟังให้จบก่อนแล้วค่อยแย้งค่ะ ฟังให้เขาให้จบก่อนแล้วค่อยถาม
อย่าแย้งเพราะเขาไม่ใช่เจ้าของลอตเตอรี่เขาเป็นแกนนำครับ
เอาละครับ
เขาไม่ใช่เจ้าของ
ฟังผม
เขาไม่ใช่เจ้าของลอตเตอรี่ครับเขาเป็นแกนนำอย่าอย่าอย่าว่าเขาเขาเป็นแกนนำ
ฟังผมฟังผมข้อหนึ่ง
มาจากแก
เรื่องปัญหา
เราช่วยช่วยกัน
เป็นตัวแทนเป็นตัวแทนเออตัวแทน
ยี่ปัวส่งเจ็ดเจ็ดถึงเจ็ดสิบแปดบาท
ตัวแทนมาเจรจา
สำนักงานสลากแจ้งว่าการดำเนินการที่เราไปตรวจจับเนี่ยสำนักงานสลากไม่มี activity หรือว่ามีไม่มีนิติสัมพันธ์ใดๆกับทางยี่ปัวเพราะฉะนั้นสำนักงานสลากจะไม่ทราบเรื่องการขายตรงนี้ ถามว่า ไม่สามารถที่จะไปดำเนินการใดๆได้เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องอาศัยพวกเรา นะครับแจ้งไปที่ศูนย์ call center ของสำนักงานสลาก นะครับแล้วเบอร์ผลก็คือว่าเมื่อเราแจ้งไปเนี่ยสำนักงานสลากก็จะมีหน่วยพิเศษเนี่ยไปตามจับตามตู้ที่เราไปรับมาโดยเราอาจจะถ่าย
จาก จากตัวเลขลอตเตอรี่ที่เราซื้อมา
หกเลขหน้าหลักเนี่ยเอาไปด้วย
เขาจะรู้ทันทีว่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยผลผลในการดำเนินการนะครับก็คือสำนักงานสลากเขาก็จะไปยึดโควต้าจากของใครก็แล้วแต่ที่ไปขายส่งไม่ได้ขายเองแล้วสุดท้ายก็จะมาตกผู้ขายจริงอย่างพวกเรา
เอาไหมพวกเรา
เพราะฉะนั้นกระบวนการนี้ถ้าพวกเราอยากได้โควต้าสิ่งที่เราต้องทำก็คือแจ้งไปที่สำนักงานสลากหมายเลขหมายเลข
เราใจเย็นๆ
หมายเลขหมายเลขที่ออก เขาเรียกว่าศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์
อ่ะ
นะครับ
เอาอย่างนี้แล้วกัน
แจ้งเบาะแสทุกๆอย่าง
อ่าตรงนี้ก่อน
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนละเอาก่อนก่อนเอาหมายเลขหมายเลข
เอาศูนย์สองก่อนครับศูนย์สอง
สองแล้วค่ะ
ศูนย์สองศูนย์สอง สามสี่ห้า
นะครับผู้ค้าจริง
หนึ่งสี่หกหก
ที่ไปซื้อลอตเตอรี่มาแล้วลงชื่อไว้ พอคุณแจ้งเข้าไปในกลุ่มเนี้ยบอกชื่อบอก
ได้ยัง อันนี้คือ call center ที่คุณจะโทรไปที่เนี่ยสำนักงาน
เรียงนามของคุณ ว่าคุณมีปัญหาร้องเรียนไปแล้วแล้วคุณไปจับได้ว่ามีใครเนี่ยขายเกินเนี่ย
call center ศูนย์สองสามสี่ห้าหนึ่งสี่หกหก
คุณร้องเรียนไป ผลก็คือมันจะจับมาตกโควต้านี้กับพวกเรา
แล้วก็จดเลข จดหัวเล่มมาไว้ของลอตเตอรี่
พอเข้าใจไหมครับข้อที่หนึ่งปัญหาเรื่องนี้
โทรมา เดี๋ยวทางนี้เขาจะจัดการ ลงไปจับตรงนี้เอง
พี่ถามหน่อยนะ
เป็นการกดดันให้ตรงนั้นเขาขายเราต่ำลง
ขายไม่เกินแปดสิบบาทเนี่ยจะไปจับ